โอเคฮะ ตอนนี้เราก็มาเล่น Maple Serve Inter นะครับ Serve Global นะฮะ ตัวผมเป็น Warrior ครับ ตอนนี้กำลังทำ quest ในเรื่องอยู่นะครับ เอาละ ไม่มีอะไรทำนะฮะ เล่นกันเลยเลยกัน quest ผมคือต้องตีแมมมอสฮะ อีกแค่ร้อยตัวเท่านั้น โอ้โห กระตุกนิดนึงนะฮะ ตอนนี้อัดอยู่ โอ้ยกระตุกมากไม่ใช่นิดแล้วล่ะ ความแหลกถือว่าไม่แหลกมากนะฮะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมบางทีมุดได้บางทีมุดไม่ได้นะฮะ จู่ๆก็บล็อก ไอ พี กันซะงั้น แต่ไม่เป็นไร เราเล่นคำๆ เอาละอาชีพดอมเบอร์แม่งโคตรโกงครับงานนี้ ตีก็แรง มีโดดอีกต่างหาก อย่างกับปลาดาวที่เป็นวอโกงศาสตร์ศาสตร์จ้า ตอนแรกคิดว่าเมเปิลเซิร์ฟนอกจะขึ้นช้านะฮะ แต่ก็ไม่ช้าอะไรนะฮะ เอาไปเอามาตอนนี้ผมหกสิบเลยทีเดียว กำลังอยู่ในช่วงชิวๆเลยทำ quest เสร็จไปนอนละ ไอ้เชี่ย เจ้านี่โพสต์ลงเซเว่นพีดีซะหน่อย ไม่มีอะไรทำ ช่วงนี้ไม่ได้ทำคลิปมานานแปดสิบตัวแล้ว ไอ้เหี้ย กระตุกจังเลย เฮ้ย เซ็งไอ้ตัวไม่อยู่ ไม่งั้นว่าชวนไอ้ตัวเล่นซะหน่อย เหงาจังเบย เรียบร้อยฮะงานนี้ เสร็จแล้ว อุ๊บ ช้างแมมมอส ขวางทางมากไปหน่อย ได้แล้ว แทนที่กูจะนอน ได้แล้วแทนที่กูจะนอน กูก็เสือกมาดวลบอสซะงั้น บูดิวะบูดิวะ เขาเรียกว่าแลกหนักไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยล็อก skill ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแล้วให้กูทำไงวะ ไอ้ชิบหาย เพิ่งขายยาตาบอดไปด้วย อืมโคตรควย ชิบหายแล้วว่ะ ชิบหายแล้วกูไม่ได้เตรียมมาว่ะ ได้แล้วว่ะ ได้แล้วว่ะ ซัดดิวะ บูดิวะ ไอ้เหี้ยแมงอะไรออกมาแมงอะไรออกมา บูดิวะบูดิวะ ซัดดิวะ ไอ้เย้ยนี่ขนาดตัวกูโคตรถึก อย่าใบ้กูได้โปรดเถอะไอ้เหี้ยพูดไม่ทันขาดคำ ใบ้กูพร้อม จำเป็นต้องแดกยาวอ่ะ ไอ้เหี้ยแล้วกูจะสู้ไงวะเนี่ยโดนใบ้ แม่งเหี้ยมากครับ อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากัน คุยแล้วก็แมะมิมิสกูอีก ทำกูตาบอดพร้อม ซัดดิวะซัดดิวะซัดดิวะ นอนเลยกู โอเคหายใบแล้วว่ะ เสร็จกูไอ้เหี้ย เสร็จกู นั่น จะตายอยู่แล้วยังจะใบกูอีก โอเค แต่แต่ เรียบร้อย เฮ้ย แพะตายพร้อมปิดมาก่อน กูเข้าไปเก็บของวอ ไอ้เหี้ยได้ของเมดพร้อมครับ กูไม่ได้ตั้งใจจะเอาของเมดเลยนะเนี่ย ดอกมากจ้า เรียบร้อยแจ้จบบอสพร้อม นอนดีกว่าแม่งดึกละ